สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ต้องบอกว่า oh my gosh ลูกสาวเราที่เห็นเงียบไปไม่เคยเงียบเลยนะจ๊ะ มีแต่ไปซุ่มทำงานทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นการให้สัมภาษณ์หรือนู่นนี่นั่นอีกมากมาย ซึ่งตอนนี้ล่าสุดน้องลิซ่าของเราสร้าง Impact ให้กับโลกใบนี้อีกแล้วทุกคนแบบเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าน้องลิซ่าไปขึ้นปกนิตยสาร Billboard หลักเป็น worldwide ทั่วโลก ซึ่งเขาบอกว่าหน้าปกนิตยสาร Billboard คนแรกของโลก ได้เปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดของเธอ บนหน้าปกนิตยสาร Billboard สิบ ฉบับจากภูมิภาคต่างๆ ทั่วโลกนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นอาระเบียบราซิล แคนาดา เอสปาโน Korea Japan อิตาเลียฟิลิปปินส์ แล้วก็อื่นๆ อีกหลายประเทศนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าจะมีมากกว่านี้หรือเปล่านะ แต่เห็นเขาบอกว่าเป็นแบบ Billboard หลักทั่วโลกเลยนะทุกคนก็รอดูกันต่อไป แต่ว่าต้องบอกว่ารอบนี้คือแบบดู makeup Impact Inner Attitude <laughs> สิจ้าคือแบบพุ่งมาก อินเตอร์สุดฤทธิ์แบบเสื้อหนังนี่เป็นอะไรที่แอดตายไปเลยทุกคน แล้วก็มีตัว fur แล้วก็มีเสื้อสีข้างเหลืองข้างในที่แอดชอบเป็นหลักนะ แล้วก็ไอ้ close up ทั้งหมดอ่ะ โอ้โห รู้สึกว่าทรงพลังมากๆ ตาน้องลิซ่าของเราคือเป็นคนแบบมีดวงตากลมโตอยู่แล้วใช่ไหม เวลาจิกกล้องนะจ๊ะ ก็แบบกล้องแตกไปหลายตัวแล้วหนึ่งกลุ่มสัมผัสได้ถึงความนางพญา ความเซ็กซี่ ความเท่ ความ cool นี่แหละลิซ่าลาลิซ่ามโนบาล from Thailand อะไรอย่างงี้ทุกคน โดยรอบนี้แอดไม่ได้มีแค่ภาพนิ่งนะจ๊ะ มีในส่วนของวิดีโอจาก Billboard Korea มาฝากกันด้วยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปฟังบรรยากาศการสัมภาษณ์กันเล็กๆ น้อยๆด้วยนะจ๊ะ
Beauty, it's super well known all around the world. So I would love to say um, a mask pack. What do I do to relax? Watching Netflix, stay home, sleep all day. <laughs>
Okay, now I need to know what you're watching on Netflix.
Oh, it's a Korean drama, Love Next Door. <laughs>
ซึ่งเท่าที่แอดสรุปมานะ เหมือนเขาจะบอกว่าสินค้าอะไรที่แบบส่งออกนอกเกาหลีได้แบบดีๆ อะไรเนี้ยน้องลิซ่าของเราก็เหมือนจะบอกว่า mask pack นะจ๊ะ ก็เป็นชุดมาสอะไรก็ว่าไป ส่วนเรื่องต่อมาก็เป็นเกี่ยวกับว่าคุณจะทำอะไรในการพักผ่อนของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย relax อะไรเงี้ยก็ฉันจะนอนทั้งวันเลยค่ะ ดู Netflix อะไรก็ว่าไป โอเค ผมอยากรู้จังเลยว่าคุณเนี่ยจะดูเรื่องอะไรเป็นเรื่องต่อไปใน Netflix น้องลิซ่าก็บอกว่า Love Next Door แล้วก็หัวเราะนั่นเองนะจ๊ะ คือแบบยิ่งสังเกตหลังๆน้องลิซ่าได้ออกงานเดี่ยวบ่อยๆ เราเริ่มรู้สึกว่าเราชินกับการเป็นศิลปินเดี่ยวของน้องลิซ่ามากขึ้น แล้วแบบการให้สัมภาษณ์การดูชิลดูแบบ cool ดูมีความแบบเซ็กซี่นิดๆด้วย makeup ด้วยทรงผมเนี้ยนั่งไปก็ยิ้มเขินไปที่บ้านทำคลิปไปก็แบบกระมิดกระเมียนไปอะไรเงี้ยทุกคน ต้องบอกว่าขนลุกไม่ไหวนะกับการขึ้นปกบิลบอร์ดของน้องลิซ่าในครั้งนี้นะจ๊ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนบิลบอร์ดจะพยายามเกาะกระแสหาแสงอะไรบางอย่างหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบได้เป็นการคาดเดาเฉยๆนะ เพราะว่าเขียนกัดตั้งแต่ เอ็ม ที วี มาเขียนกัดตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายก็น้องลิซ่าไปขึ้นปกไปเลยสิจ๊ะรออะไร ให้รู้ซะบ้างว่าใครคือตัวแม่ ที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงที่สุดในตอนนี้นั่นเองนะจ๊ะ เอ ออะแล้วก็ไหนๆแอดก็มาแล้วแอดก็ขอนำโมเมนต์เอ่อในส่วนของ after party ที่แอดไปหาเพิ่มมาได้เนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ดูกันในคลิปนี้เพิ่มเติมกันหน่อยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นโมเมนต์ที่เจ้าของชุดที่น้องลิซ่าเนี่ยไปใส่ก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า Canit นะจ๊ะ Official ซี อี โอ เขาก็ชื่อ ไอ จี ว่า Little Delight เขาก็มาพิมพ์ประมาณว่าไม่พอกับลุคนี้จริงๆ ฉันรู้สึกเป็นเกียรติและขอบคุณลิซ่าตลอดไปเลยที่เลือกใส่แบรนด์ของเขาในรอบนี้นะจ๊ะแต่โมเมนต์มันยังไม่หมดแค่นี้เพราะว่ามีวิดีโอที่น้องลิซ่าของเรา ร้องเพลงลอยกระทงต้อนรับวันลอยกระทงที่จะถึงเร็วๆนี้แต่น้องลิซ่าต้องบินไปที่อื่นก่อนนะจ๊ะก็คืออินโดนีเซียอย่างที่เรารู้กันไปแล้วนะทุกคนนะก็บินไปอย่างปลอดภัยขอให้น้องลิซ่าพักผ่อนนะจ๊ะอ่ะทีนี้เรากลับมาที่เรื่องลอยกระทงกันนิดนึงเพราะว่าแอดได้นำคลิปร้องสดของน้องลิซ่านะจ๊ะมาฝากกันแล้วในคลิปนี้ไปฟังเสียงหวานๆหูกันเลยจ้า
เพ็ญเดือนสิบสองน้ำ
เป็นตะลุงเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงมา
เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง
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 ลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้ว
ออก
มาลำวง
ยาวมาก
ลำวงวันลอยกระทง
เรา
ลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ
จะส่งให้เราสุขใจ Oh yes จะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจน้องลิซ่า
เออ <laughs> คือด้วยความที่ว่าน้องไม่ได้อยู่ไทยนานนะจะร้องได้บ้างไม่ได้บ้างก็น่าเอ็นดูกันไปนะจ๊ะ แล้วก็อีกโมเมนต์หนึ่งมาปิดด้วยความซึ้งกันนิดนึงเพราะว่าน้องลิซ่ามาพูดถึง Lilies แล้วก็ Blink นะจ๊ะใน after party อีกรอบให้เราได้ซึ้งใจกันจ้ะไปฟังกันเลยเด้อ
ทุกคนจากใจจริงๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่รักหนูไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคอยอยู่ข้างๆหนูแบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้องลิซ่า ตลอดไปเช่นเดียวกันเดนิเซ่ก็บอกแล้ว
โอ้ยแค่ฟังแค่นี้ก็ไม่ต้องบอกแล้วจ้ะหนู อย่างแอดอย่างที่เคยบอกไปหลายๆคลิปเลยว่าแอดชอบน้องลิซ่าไม่ใช่ชอบแค่ลุคภายนอกที่สวยน่ารักสดใสแล้ว ยังมีนิสัยแล้วก็ความกล้าหาญต่างๆ แล้วก็โอ้โหอะไรอีกมากมายที่ทำให้แอดเนี่ยไม่ว่ายังไงน้องลิซ่าจะเป็นอะไรแค่ไหนจะไปเปลี่ยนไปแต่งตัวเซ็กซี่จะตัดผมสั้นผมยาวผมหยิกผมอะไรก็ตามแอดก็จะติดตามน้องลิซ่าไปตลอดเลยนั่นเองจ้าแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นไว้ในใต้คลิปนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็มาฝากกันประมาณนี้จึ้งมากเลยเนอะลุคบน Billboard ล่าสุดนะจ๊ะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า